สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีที่สวรรณเขตพี่น้อง เมื่อคืนอำมาลาก็ อยู่พี่ละจ้า พี่น้องวันนี้วันรวยวันหวยออกนะจ๊ะนะจ๊ะ วันรวยวันหวยออกอย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อ เลขบ่าวเสือจูทีอยู่ วัดภูมนุโรมนะพี่น้อง หนึ่งแปดเก้านะคะหนึ่งแปดเก้า อ้าว สวัสดีค่ะบ่าวแก้วพ่อก็อยู่นี่แล้วพี่น้องอยู่บ้านเอื้อยเนาะ เอาอะไรเอ่ยมา ก่อนอื่นขอบคุณนะคะขอบคุณเอื้อยเด้อเอื้อยทั้งเมกาเด้อจ้าเด้อ เอื้อยเพื่อซื้อขนมที่ร้านบ่าวแก้วอะไรลงไปฝากคุณแม่กับน้องทำเนาะ เขาแกก็กินนะกินอยู่ เอา โอวัลตินลงไปฝากคุณยายเนาะ ขนมด้วยเพิ่นว่า โอเค ขนมก็ส่งมาจากไทย ก็โอเคเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอาอะไรอีกนมจะแพกจะเพิก ส่วนมากก็ไว้ไปใส่อันนั้นได้พี่น้องเอ้ย ใส่บาตร นมเล็กตาซอยบริรีวิวเด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี่พี่น้อง เอื้อยบอกแก้วนะคะถือเลขสามตัวพี่น้องเพิ่นถือเลขลาวเนาะถือเลขลาวสามตัว แซวๆกันอยู่พุ่นนะคะ ถือเลขสามตัว ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพี่ทางเมกาหลายเด้อเอื้อย ขอให้สวยวันสวยคืนสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ ได้ของฝากแล้วบ่เนี่ย มือพี่น้องมือมีโรงทานนะจ๊ะเนาะสิได้เฮ็ดโรงทานไอติมแล้วเอื้อยเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพแหละอีกส่วนหนึ่งอำมาลาว่าก็เลยก็เลยชวนบ่าวแก้วว่าบ่าวแก้วก็สิลงนำกันเด้พี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็สิลงนำกันเนาะก็สิพาเพิ่นไปซื้อของก่อน ไปซื้อแอร์ไปติดบ้านเพิ่นก่อนเนาะ แล้วก็ ชวนเพิ่น ชวนกันว่าสิ เฮ็ดโรงทานมื้ออื่น เฮ็ดโรงทานมื้ออื่นว่าสิพากันซื้อข้าวจี่บ่เฮ็ดข้าวจี่ใส่นมอิหยังประมาณนั้นพี่น้อง เท่าไหร่จ๊ะเงินกีบ
สองแสนแปดสิบเจ็ดสองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ดสองสองแสนแปดสิบเจ็ดพันกีบ
สองแสนแปดสิบเจ็ดพันกรี ส่วนบ่าวเสือได้ไปถามบ่าวเสือมารับพี่น้อง บ่าวเสือเพิ่นไปส่งหัวหน้าอยู่อัน สนามบินอยู่ขึ้นเครื่อง ประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี่ย ถ้าบ่าวเสือมารับแล้วก็สิพาบ่าวแก้วไปซื้อ ไปซื้อแอร์แล้วก็มาติดบ้านเพิ่นพี่น้อง
แกมันตีให้คุณพ่อคุณพ่อนอนห้อง
<laughs> แม่ได้นอนในห้องนะมันมันมัน
มันเอา
มันเอาอืม
เตรียมของขาบ่าวเสือพี่น้องกำลังไปเรียก
ไป
กูบอกโหห่านเตี้ย
นะบอก บอกสถานที่หน่อยค่ะคุณเตี้ยอืม บอกสถานที่ตั้งอยู่เส้นไหนอะไร
แต่ที่เอา
ถนนอะไรเอ่ย <laughs> ไปเตรียมของพี่น้องเตรียมของก็จะได้กลับบ้านแล้วของเพิ่นก็เตรียมเมื่อให้คุณพ่อเพิ่นพี่น้อง
คุณพ่อใช่ใช่
เพิ่นก็ เมื่อแต่ละเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ผากแต่คุณพ่อเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
เออว่าว่าที่ไปเตรียมผักแม่นะเนี่ยไปผักแล้วก็มีไปฝากแล้วก็จะไปฝากป้าสั้นต่อ
คุณแม่นางก็ยังเอาไปผาก <laughs> วันนี้วันรวยวันหวยถูกสะดุ
เฮงรวยเด้อจ้า
แต่ส่วนมากอำมาลากับซื้อแต่เลขไทยส่วนมากบ่ค่อยซื้อเลขลาวดอกน้องบ่ค่อยซื้อเลขลาวเลขเวียดดอก แต่เมื่อคืนก็ซื้ออยู่แต่บ่ถือ
ตั้งนะบ่าวไทย
เดี๋ยวสิไปเอาตังค์แปดตัวเลขก่อนนะจ๊ะนะแปดตัวเลขที่เอื้อยแล้วฝากมาพี่น้องโรงแรมฝันดีแรมนี่เคยมานอน ประจำนะคะ สมัยมันแพงเลยมันมานอน ตามไปจ้าว่าพวกนางสิไปเอาเงินแปดตัวเลขจากใสก็คือจาก โอ้บ่เว้าดอกสื่อดอก แปดตัวเลขก็ ส่วนมากก็เอาในการค้า ค้าสิบตัวเลขเป็นมิเกิลเนาะพี่น้องเป็น นี่พาพี่น้องชมในเมืองเลยจ้าบรรยากาศในเมืองนะคะ ในตัวเมืองสะหวันนะเขตก็จะประมาณนี้แหละ เส้นทางแต่ละเส้นทางมันก็ทะลุกันเบิดจ้า ร้านดอกไฟ มาเต็งมาซื้อนี่แล้วดอกไฟเต็ง อย่าบอกนะว่าอยู่หัวเสียวนะ ไปเอาเงินนี่นะ อย่าบอกนะว่าน้ำหัวโค้งนะ
เอามาใหม่
เต็งเคยมาเอาประจำดูอยู่ ก็แกพาทัวร์เมืองเนี่ยเอ้ยพาทัวร์เมืองสวรรณเขตนะจ๊ะ อ้อยอ้อยอ้อย
แม่นบ่
ถึงแล้วเจ้า ร้านเก่าร้านประจำข่อย <laughs> แต่บ่เคยมาเอาตัวเลขแต่ว่าเต็งมาสวรรค์แต่เธอเต็งมา มามาแลกเงินอยู่นี่ใช่ป่ะ จ้ามาธุระเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย กลับเมื่อจะซื้อของเมื่อเฮ็ดโรงทานเลยพี่น้อง บัตรเมื่อสิบเอ็ดซื้อของเฮ็ดโรงทานเลยเนาะ ซื้อข้าวจี่ใส่นม เฮ้ยแบบเฮาไปเฮ็ดข้าวจี่ใส่ไอติมก็แซ่บเลยเนาะ
แต่แม่นเอาซื้อกะจี้แล้วเอากระแลมมาเลย
เออ เออ
กะจี้แบบมันเอากระแลมใส่เออแม่นเอากะจี้ไปใส่กระแลมก็ได้ซื้อนมไปพร้อม
เนาะ
ถ้าอยากใส่กระแลมก็ใส่
แม่นแม่นแม่น
ถ้าอยากใส่นมก็ใส่
อ่า ในเมืองสวรรค์พี่น้อง ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว ข้างบนเป็นมีดาดฟ้า ตึกอะไรไม่รู้ แต่แพงมาก คืนละ คืนละพันหก หรือสองพันนี่แหละ พี่น้องจ๋ามันราคาจากเลยจ้าวันนี้วันรวยขอให้รวยทุกคนขอให้รวยรวยทุกคนนะจ๊ะ
เลขหยังเลขรหัสเอาเงินนะเลขหยัง
ฮะ
เลขท้ายของเลขรหัสเอาเงินนะเลขหยัง เลขท้ายแปดตัวเลขนะ
เป็นเลขเป็นตัวเลขบ่
เออเลขหยัง
ร้านแล้วจ้า มาถึงร้านแล้วเราก็จะเตรียมของกลับบ้าน